ชิมรสซิแม่ติ๋ม อร่อยหรือยัง เอาเยอะๆเลย เอาไปปันเอาอีก
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาอีกเอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป
ทอดทอดทอดเราจะเอาทอดไก่หรือทอดปลา
นานเอาตัวนั้นไปได้เลยอันนี้ไว้ให้คุณครูอัง
แต่ ปีกายนี่หันเขาทอดสองอย่างเขาใส่อันละข้าง
อร่อยอร่อย
ค่ะมันแบบผู้บอกกินไก่กับภาษีกินปลาแบบนี้นะเราบ่ได้เวลาเราเสิร์ฟเราก็บ่ได้เสิร์ฟหลายปลาจักสองตอน
อะไรอีกคะ อร่อยเนาะเรียกว่าซุปมะม่วงเนาะ แม่ติ๋ม
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะ
เอามาคุยกัน
ชิมรสซิแม่ติ๋ม อร่อยหรือยัง ไก่นั่นก็แซ่บหมดเนาะแม่ติ๋มเลยเนาะ
แซ่บค่ะ แซ่บ
อร่อยมากเลยค่ะ ซุปมะม่วงอะไรอีกคะ อร่อยเนาะเรียกว่าซุปมะม่วงเนาะ แม่ติ๋มเลย ค่ะ มะม่วงค่ะ ทานมาทานกับครูวรรณไทยนะคะ
น้ำถ้วยเนาะ
ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ มะม่วงเปรี้ยวเราเอามาทำซุป ก็อร่อยนะคะ
สีน้ำสีน้ำของน้อยๆ
อะไรอีกคะ อร่อยเนาะเรียกว่าซุปมะม่วงเนาะ แม่ติ๋มเลย
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะ
เอามาคุยกันมาคุยมาคุย
อาติ๊มมาแบ่งเอาเองไหม มา
เอามาคุยดูนี่เมื่ออื่นนี่ว่าแนวใดผู้ใดว่าแนวใดกับข้าวนะคะ
ชิมรสซิแม่ติ๋ม อร่อยหรือยัง
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บค่ะ
เอามาคุยกัน
อะไรอีกคะ อร่อยเนาะเรียกว่าซุปมะม่วงเนาะ แม่ติ๋มเลย กับครูวรรณไทยนะคะ น่าก็แซ่บหมดเนาะแม่ติ๋มเนาะ
แซ่บค่ะ แซ่บ
อร่อยมากเลยค่ะ ซุปมะม่วงนะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ เอาเยอะๆเลย เอาไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาอีก เอาอีก เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป
ทอดทอดทอดเราจะเอาทอดไก่หรือทอดปลา
เอาตัวนั้นไป ได้เลยอันนี้ไว้ให้คุณครูอังค่ะ
แต่ปี
มะม่วงค่ะ มาทานกับครูวรรณไทยนะคะ เปรี้ยวปาก น่าก็แซ่บหมดเนาะแม่ติ๋มเนาะ
แซ่บค่ะ แซ่บ
อร่อยมากเลยค่ะ ซุปมะม่วงกับครูวรรณไทยนะคะ พร้อมเสิร์ฟทาน เจ้าเห็ดกลับมาห่อ ค่ะ นี่แหละ มากินแม่ยายแซ่บขนาดเลย
น้ำเนาะ
ค่ะ มะม่วงค่ะ มาทานกับครูวรรณไทยนะคะ อะไรอีกคะ
อร่อยแล้ว
เรียกว่าซุปมะม่วงเนาะ แม่ติ๋มเนาะ
พร้อมทาน
ใส่เกลือนิดๆใช่ไหม ใส่น้ำตาล ใส่ ชูรส ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ
ครูดาครูใหม่ทางโน้นแล้วเขาบอกว่าแล้วแต่ทางนี้จัดการ อาหารเที่ยงนี่
น่าก็แซ่บหมดเนาะแม่ติ๋มเนาะ
แซ่บค่ะ แซ่บ
อร่อยมากเลยค่ะ ซุปมะม่วง
ปีกายนี่หันเขาทอดสองอย่างเขาใส่อันละข้าง
อร่อยอร่อย
ค่ะมันแบบผู้บอกกินไก่กับภาษีกินปลาแบบนี้นะเราบ่ได้เวลาเราเสิร์ฟเราก็บ่ได้เสิร์ฟหลายปลาจักสอง
ชิมรสสิแม่ติ๋ม อร่อยหรือยัง
อร่อยแล้วค่ะ
ใส่เกลือนิดๆใช่ไหม ใส่น้ำตาล ใส่ ชูรส เปรี้ยวปาก ใส่เกลือนิดๆใช่ไหม ใส่น้ำตาล ใส่ ชูรส อร่อยมากๆเลยค่ะก็จะ ตำมะม่วงนะคะ อร่อยอร่อยกับครูวรรณไทยค่ะ ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ เอาเยอะๆเลย เอาไป เอาอีก เอาอีก เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป
ทอด
เอาตัวนั้นไป ได้เลยอันนี้ไว้ให้
แต่ปี
ทาน
ครูดาครูหมายทางโน้นแล้วเขาบอกว่าแล้วแต่ทางนี้จัดการ อาหารเที่ยงนี่
เอาเยอะๆเลย เอาไป เอาอีก เอาอีก เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป
ทอด
เอาตัวนั้นไป ได้เลยอันนี้ไว้ให้
แต่ปี
ทาน พร้อมเสิร์ฟทาน เจ้าเห็ด ตำมะม่วงนะคะ อร่อยอร่อยกับครูวรรณไทยค่ะ เอาเยอะๆเลย เอาไป เอาอีก เอาอีก เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป
ทอด
เอาตัวนั้นไป ได้เลยอันนี้ไว้ให้
แต่ปี
ทานนั่นก็แซ่บหมดเนาะแม่ติมเลยเนาะ แซ่บค่ะ แซ่บ อร่อยมากเลยค่ะ ซุปมะม่วง เปรี้ยวปาก เอาเยอะๆเลย เอาไป เอาอีก เอาอีก เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป
ทอด
เอาตัวนั้นไป ได้เลยอันนี้ไว้ให้
แต่ปี
ทานอะไรอีกคะ อร่อยนะ เรียกว่าซุปมะม่วงเนาะ แม่ติมเนาะ เอาเยอะๆเลย เอาไป เอาอีก เอาอีก เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไป
ทอด
เอาตัวนั้นไป ได้เลยอันนี้ไว้ให้
แต่ปี
ทาน ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ ใส่เกลือนิดๆใช่ไหม ใส่น้ำตาล ใส่ ชูรส อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็จะ
ปีกายนี่หันเขาทอดสองอย่างเขาใส่อันละข้าง
อร่อยอร่อย
ค่ะมันแบบผู้บอกกินไก่แต่มันสิกินปลาแบบนี้นะเราบ่ได้เวลาเราเสิร์ฟเราก็บ่ได้เสิร์ฟหลายปลาจักสอง น้ำถ้วยเนาะ
โอ้ยเขาล้างเครื่องแรกก็ออกแล้ว ไปล้างอีกเครื่องสองอีกแล้ว
นะคะคุณมาคุย
อาตีมาแบ่งเอาเองไหม ทำไม
เอามาคุยดูนี่เมื่ออื่นนี่ว่าแนวใดผู้ใดว่าแนวใดกับข้าวนะคะ
ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ
ปกติกับสีหน้า
นัวๆ
ปีกายนี้ค่ะ เฮานี่
นี่แบ่งไก่นะคะ เยอะๆ เลยนุ่น
เอาเป็นลูกมือได้ ไม่ใช่ว่าเรา
คือบ่เอาน้ำมานำนะ
ได้เป็นลูกมือ
นี่ ซุปมะม่วง ซุปมะม่วงอร่อยๆ ค่ะ สับมะม่วงแล้วก็มาปรุงรส ใส่พริกป่น ชิมรสสิแม่ติ๋ม อร่อยหรือยัง กับครูวรรณไทยนะคะ
ปีกายนี่หันเฮาทอดสองอย่าง เฮาใส่อันละข้าง ค่ะ มันแบบผู้บ่กินไก่ก็มาสิกินปลาแบบนี้นะ เราบ่ได้ เวลาเราเสิร์ฟ เฮาก็บ่ได้เสิร์ฟหลาย ปลาจักสองตอน
ใส่เกลือนิดๆ ใช่ไหม ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส
ตอนไก่จักข้างนึง
ยังไม่หมดนะคะ กินต่ออร่อยมากๆ เลย มากิน